ลินดา ค้าธัญเจริญ ชื่อนี้แฟนภาพยนตร์ แฟนละครในอดีตจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน ในฐานะดารานักแสดง นางแบบสาวสวยที่มีผลงานออกมามากมาย แต่ใครจะคาดคิดว่าวันหนึ่ง คุณลินดา เธอจะต้องมากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย เธอป่วยนอนติดเตียงจนถึงวันที่เธอจากโลกนี้ไป เป็นระยะเวลานานถึง 18 ปี ที่เธอต้องทนทุกข์ทรมาน จากการที่ต้องนอนติดเตียง จุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณลินดาต้องมาเป็นผู้ป่วยติดเตียง เริ่มขึ้นเมื่อปี 2547 ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณลินดา เมื่อเธอเดินเข้าห้องน้ำที่บ้าน แต่แล้วเธอก็เกิดการลื่นล้มลงในห้องน้ำแล้วเธอก็ลุกไม่ได้ คนที่บ้านก็รีบนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งหมอบอกว่าคุณลินดา เธอเส้นเลือดในสมองแตกจนทำให้ร่างกายเป็นอัมพฤกษ์แล้วหมอก็ยังตรวจพบว่าเธอเป็นโรคมะเร็งที่โคนลิ้นอีกด้วย หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณลินดาต้องนอนรักษาตัวบนเตียง ใช้ชีวิตบนเตียง บนรถวินแชร์ตลอดเวลา ซึ่งตอนแรกคุณลินดาเธอนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานถึง 13 ปี ต่อมาก็ได้กลับมารักษาตัวที่บ้านจนสิ้นใจเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2565 สิริอายุได้ 66 ปี ตลอดระยะเวลาที่คุณลินดาป่วย ก็ได้เพื่อนรักอย่างคุณตุ๊ก เดือนเต็มสาริตุล แล้วก็เพื่อนดารานางแบบรุ่นเดียวกันคอยช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังมีเด็กที่คุณลินดาเคยรับเลี้ยงเอาไว้ ก็ดูแลคุณลินดาตลอด 24 ชั่วโมง ดูแลจนถึงวันที่คุณลินดาสิ้นใจ ตอนที่ป่วยคุณลินดาได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
สำหรับประวัติของคุณลินดาค้าธัญเจริญ ซึ่งก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอ ที่มีชื่อเล่นว่าดา เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 2499 คุณลินดาเธอเรียนจบด้านแฟชั่นจากประเทศอังกฤษ พอกลับมาเมืองไทยเธอก็ได้ทำงานเป็นผู้ช่วยช่างภาพ ให้กับคุณทอมเชื้อวิวัฒน์ช่างภาพชื่อดังของเมืองไทยในยุคนั้น หน้าที่หลักของเธอก็คือการดูแลนางแบบในส่วนของเสื้อผ้าหน้าผม ซึ่งถ่ายภาพปกและแฟชั่นให้กับนิตยสารต่างๆ และด้วยความสวยโฉบเฉี่ยวสไตล์สาวที่จบจากนอก จึงทำให้เธอนั้นผันตัวเองมาเป็นนางแบบเสียเอง ซึ่งเธอเองก็ประสบความสำเร็จในอาชีพนางแบบอย่างรวดเร็ว ก้าวสู่แถวหน้าของวงการแฟชั่นเมืองไทย ในฐานะท็อปโมเดล จากนั้นก็ได้รับการชักชวนให้ลงเล่นละครเป็นครั้งแรกในปี 2521 กับละครเรื่องความรักตอนใครผิดทางช่อง 3 จากนั้นก็มีผลงานทางด้านละครออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบทนางเอกบทรองบทร้าย อย่างเช่นละครเรื่องสามอนง เรื่องความรักแสนกล เรื่องบาปสีขาว เรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งเป็นต้น จนมาถึงละครเรื่องสุดท้ายในปี 2547 ก็คือละครเรื่องชุมทางรักทางช่อง 7 คุณลินดาเธอเคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองทีวีมหาชน นักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดนิยมปี 2525 จากละครเรื่องสงครามพิศวาสทางช่อง 3 ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์บ้านเมือง
คุณลินดาเธอก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในปี 2523 หนังเรื่องแรกของเธอก็คือหนังเรื่องแก้วของเปียกโปสเตอร์ เรื่องนี้เธอรับบทเป็นนางเอกคู่กับคุณทูลหิรัญยทรัพย์ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง คุณลินดารับบทนางเอกเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้น หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมารับบทรองบทร้ายมากกว่า เธอมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ประมาณ 50 เรื่อง เช่นเรื่องปริศนา เรื่องเพชรตัดเพชร เรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด เรื่องบ้านน้อยกลางดง เรื่องขุมทองนรก เป็นต้น ในชีวิตส่วนตัวเธอสมรสกับนักธุรกิจด้านเพชรพลอย จากนั้นจึงหันไปร่วมหุ้นกับสามีทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับจิวเวลรี่ และด้านซาลอนทำให้หายไปจากวงการบันเทิงระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายชีวิตคู่ก็ล้มเหลว ต้องแยกทางกัน จนแล้วเธอก็กลับเข้ามาในวงการอีกครั้ง